เอาละ ต่อไปก็คือตาม quest กันเถอะ เวลาไม่คลายท่อ โอ้ กล่อง อุ้ยแล้วกล่องแบบอยู่ตรงๆอย่างนี้เลย อุ้ยนานๆทีจะเจออะ quest ขึ้น
うわ、
ว้า
お前がここ
ทำไมถึงเป็นท่านอ่ะ
その言い方、
พูดแบบนี้
まるでわらわと会いたくなかったと言っておるよう
หรือว่าไม่ดีใจที่เจอตัวข้าผู้เป็นเซียนอย่างนั้นเถอะ สวัสดีเจ้าวังวนค่ะ สวัสดีเซียนยุน เซียนยุนปักษาสื่อสวรรค์ เจ้าวังวนเมคาหนึ่งในเซียนสามตาห้าร่างที่อาศัยอยู่ใน หุบเขา โอคางมาเป็นเวลานาน บัดนี้ได้ท่องอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยกายที่เป็นมนุษย์ในนามเซียนยุน เซียนยุนชื่นชอบอาหารเลิศรสและโปรดปรานการศึกษากลไกเป็นที่สุด แม้ว่าตนเองจะไม่ยอมเข้ากับสังคมนัก แต่กลับมีคนรู้จักอย่างกว้างขวาง เวลาที่คนธรรมดาทั่วไปคุยกับเธอ คงไม่มีใครคิดหรอกว่าหญิงสาวผู้มีใจกระตือรือร้นและมีไหวพริบคนนี้ จะเกี่ยวข้องกับเซียนในตำนานที่สามารถเรียกลมเรียกฝนได้
ふむ、こやつを手本にするといい。
หัดทำอย่างเขาบ้างแบบนี้สิถึงจะเรียกว่ารู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่
これこそが年長者を敬う時のふさわしい態度だ。
なんか
อ้างความอาวุโสอีกแล้ว
年寄り風を吹かしてきたな。たこ揚げ大会のことを聞いて
เซียนยุนตอนนี้ท่านน่าจะหมกตัวที่ในที่พำนักเพื่อทำการวิจัยกลไกของตัวเองไม่ใช่หรอ
引きこもりながらあれこれ叩いて仕掛けの研究をしてるんじゃないのか。
แล้วทำไมในเมือง
どうしてこんな遠くまで来てるんだよ。
แล้วทำไมถึงมีอารมณ์ออกมาเดินเล่นด้วยล่ะ
しかも
แถมยัง
そんなに大きな箱まで持って。
พกกล่องใบใหญ่ขนาดนี้มาด้วย
おい、
เอ นี่
買い物してたのか？
ท่านกำลังช้อปปิ้งเหรอ
だったらなんだ。
ก็ใช่แล้วจะทำไม
七星がフォンテーヌの技術を導入して
พี่ชิงทำเทคโนโลยีของฟอนเทียนมาจัดการ
凧揚げの大会をやることとわらわに何の関係
แข่งขันว่าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย
お前たちの目には
นี่พวกเจ้าเห็นข้าเป็นพวกที่ชอบแข่งขันกระแส
わらわがそういう俗世の勝負事に対して
โลกและพานโมโหกับเรื่องเหล่านั้นงั้นหรือ
腹を立てるようなや
มองหน้ากันด้วย
いや、おいらじゃなくて
ไม่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกนะแต่เจ้าวังวนเจ้าบงการกับเจ้าดับจันก็ว่างั้นมา
三井と昨日が言ってたんだ。あいつら自分に言いにくい名前までつけてたぞ。全く覚えてない。
เพราะเขาตั้งชื่ออะไรไม่รู้ให้ตัวเองออกเสียงยากสุดๆจำยากชะมัดเลยอ่ะ
とにかくあの二人が町に来てお前を探してたぞ。
งั้นเอาเป็นว่า พวกเราสองคนตามมาหาท่านในเมืองน่ะ
会ったらよろしく伝えるよう頼まれたんだ。
แถมฝากพวกเขา อ่ะสองคนอ่ะตามมาหาท่านในเมืองอ่ะแถมฝากพวกเราทักทายท่านด้วยนะ โอ้ <laughs> เหมือนจะช็อปจนลืมไหม ช็อปเพลินเหรอเนี่ยเซียนยุน อย่าบอกนะว่า
リーユエ港に来てからというもの、
ตั้งแต่มาที่ท่าเรือลี่เว
時が経つのが早くなったせいか、
เวลาก็ผ่านไปเร็วขึ้นทุกๆวัน
すっかりあの老骨二人のことを忘れて
ทำไมถึงได้ลืมเพื่อนเก่าสองคนนี้ไปได้นะ
詫びとして戦争でも持っていくか。
<laughs> เอาสมุนไพรวิเศษให้พวกเขาเป็นการขอโทษกันแล้วกัน
いや、こうしてイローフに来たのだから茶葉がいいだろう。
ไม่สิ นานๆทีจะได้กลับท่าเรือยี่ลง เลือกใบชาอย่างดีไปให้ดีกว่า
急用を思い出した。
ข้าเพิ่งจะนึกได้ว่ายังมีของอย่างอื่นต้องไปซื้อ
他に買わなければならないものがあったようだ。お前たちはここでしばらく待っておれ。
พวกเจ้ารออยู่ที่นี่สักครู่เถอะ
すぐに戻ってくる。
ข้าจะรีบกลับ ข้าจะรีบไปรีบกลับ เรายังพาคนนี้ไม่ได้ เรายังไม่คุ้นเลยอ่ะ เอ๊ะ
待てって、
เดี๋ยวนะ
オイラたちに荷物番させる
นี่ให้พวกเราเฝ้าของให้เหรอเนี่ย
あいつ、
อุ้ยผู้หญิงคนนี้นี่มาไวไปไวมีกระสายลมอิสระเสรีจริงเนาะ
現れるのも去ってくのも風みたいだな。ほんと自由だぜ。
ฉันลองตามไปดูดีกว่า ฝากไพมอนช่วยดูกล่องด้วยนะ
おい、
เฮ้ย
そういうのはすぐ真似しなくていいんだぞ。早く帰ってこいよ。
อย่ามาทำไปเลียนแบบเขาดิ ก็ต้องรีบกลับมานะ
強盗にでもあったら危ないからな。
ฉันกลัวคนจะมาขโมยของอ่ะ เชิญแวะชม แวะดูกันก่อน ชาซุงโล ชาชั้นดีส่งตรงจากหมู่บ้านอะไรเคียวยิง คุณลูกค้าต้องการซื้อชาไหม
良い品だ。
ฟังดูไม่เลวนี่
あの二人に一缶ずつ持っていくとしよう。
เอาไปฝากพวกเขาสักสองคนคนละกล่องก็แล้วกัน
2缶買おう。
ขอ2กล่อง อ๋อได้เลยคุณลูกค้า ร้านของเรากำลังจัดโปรโมชั่นช่วงเทศกาล Lantern Rite ซื้อ3กล่องลด 10% หรือซื้อ4กล่องลด 20%
4缶で2 割引きだと。
4กล่องลด 20% คุ้มดีนี่
これはお得だ。
งั้นก็เอาไปฝากเล็กลาปิสกับผิงด้วยละกัน <laughs> มีคนแพ้การตลาด
冷凍と瓶にも一つずつ持っていこう。
<laughs>
では4缶もらおう。
งั้นเอา4กล่อง <laughs> ไม่ไหว โอ้โห คุณลูกค้าจะซื้อไปฝากคนอื่นงั้นเหรอ งั้นซื้อเซตของ กล่องของขวัญสุดหรูจากทางร้านเราไปด้วยเลยไหม ซื้อ10ชิ้นลดเลยครึ่งราคา คุณดูสิ กล่องของขวัญเนี่ยสวยงามแค่ไหน ถ้าผูกริบบิ้นสีแดงยิ่งเข้ากับเทศกาลเลย เอาไปฝากเพื่อนฝากญาติ ก็มีหน้ามีตาไม่อายใคร อีท่ากุมขมับแล้ว
10
10 กล่องเหรอ
缶は少々。
จะเยอะไปหน่อยหรือเปล่านะ
だが降魔大聖と弟子たちの分も入れれば。
แต่ถ้ารวมผู้กำกับอสูรกับลูกศิษย์ของเราด้วยแล้วล่ะก็
ふむ。
โอ้คุณลูกค้าลองคิดดูสิ เลข10เป็นเลขมงคล เป็นเลขสวยเลขงามอุดมสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวฉันคิดราคาให้พิเศษอีกเป็นยังไงล่ะ
いいだろう。
ก็ได้
ならそれを包んでくれるか。
งั้น ห่อให้ตัวข้า ห่อให้ฉันเลย อ๋อได้เลยครับได้เลยได้เลย เริ่มละเริ่มละ คุณผู้หญิงท่านนี้ตาถึงจริงๆ ลองไปทางหนูดีบ้างสิครับ อ้าวเผื่อสกิปขอโทษครับ เดินไปทันทีนะ <laughs> น้ำตาจะไหล ผมเป็นพ่อค้าของเล่นจากฟอนเทียน ของเล่นที่ผมขายทั้งหมดเนี่ย จะใช้เครื่องรางในการขับเคลื่อน สวยงามกระทัดรัด เล่นสนุกอย่างไม่รู้จบเลยล่ะครับ <laughs> ตลกอ่ะ
ならば言ってみろ。
ไหนลองว่ามาสิว่ามันสนุกตรงไหน
一体どこがどう面白いのだ。
เออ ของเล่นนี้ ต้องลองเล่นก่อนถึงจะรู้ รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันสาธิตให้ดู ฉันหรือผมเนี่ย เจเริ่มรู้สึกว่ามีคนแอบมอง
結構だ。
<coughs> ไม่ต้องละ คุณลูกค้า
最新で最上位のものを一つ。
เอาแบบใหญ่ที่สุดเอาแบบใหม่ที่สุดและดีที่สุดมาอันนึง
しっかり包んでくれ。
ห่อให้แน่นหนาหน่อยนะ อ๋อได้เลยครับได้เลย นี่เลยครับคุณลูกค้า คู่มืออยู่ที่
いや結構だ。
ไม่เป็นไร
礼を言う。
ขอบใจ
ここは人が多い。
ที่นี่มีผู้คนพลุกพล่าน
わらわが若者のカラクリおもちゃの
ถ้ามีคนเห็นว่าข้าสนใจของเล่นกลไกของเด็กๆเข้าแล้วก็
足を止めているところを他の者に見られては。
คงจะน่าอายน่าดู <laughs> เอาจริงๆไหมแม่ คืออย่างนี้ แม่อ้างว่าแบบซื้อให้หลาน ซื้อให้ลูกให้หลานก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบอายหรอกแม่เชื่อหนู
こっそり持ち帰って研究するとしよう。
แอบเอากลับไปศึกษาหน่อยดีกว่า <laughs> เกาหัวเลย <laughs> ว่าจะได้ขายเพิ่มไม่ได้ขายเพิ่ม รีบกลับไปตอนที่เซียนยุนยังไม่ทันสังเกตดีกว่า ลุยวิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เซียนยุนซื้อของราบเซียนยุนซื้อของราบรื่นดีไหม
当然だ。
แน่นอนสิ
わらわは人との付き合いを好まぬだけで、
ข้าไม่ชอบเข้าสังคมก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าจะเสวนากับผู้คนไม่เป็นสักหน่อย
できぬわけではない。
เซียนยุนมักจะตกเป็นทาสการตลาดได้ง่ายฮะ เผลอแป๊บเดียวกล่องก็ถูกย้ายจนใกล้จะเต็ม
お前たちは
แล้วพวกเจ้าล่ะ
お買い物をしに来たのではない。
มาถึงที่นี่แล้วไม่ซื้อของหน่อยล่ะ
まだできてないんだ。
ยังไม่ว่างเดินช็อปอ่ะแต่ดูเหมือนว่าท่าเรือยี่หลงจะไม่มีร้านขายว่าวเลยแต่กลับมีสินค้าจากฟอนเทียนเต็มไปหมดอ่ะ
でも見た感じ、ロープにタコの屋台はなさそうだな。もし。
まさか
อย่าบอกนะว่า
お前たちもあの凧揚げ大会に参加するつもりか。
พวกเจ้าจะเข้าร่วมการแข่งขันว่าวนั่นเหมือนกัน เหมือนกันเหรอ แม่ก็ร่วมได้เหรอ
つまりその
<coughs> ข้าหมายถึง
子供たちは皆参加したがっているという。
พวกเด็กๆอ่ะ ต่างอยากเข้าร่วมกัน
ぴょんぴょん飛び跳ねたり、
เดี๋ยวก็กระโดดโลดเต้น
物欲しそうな目でまとわりつかれたり、
เดี๋ยวก็ปั้นหน้าตาน่าสงสาร
なんとも耐え難いことであろう。
วนเวียนไปมาอยู่ข้างหน้าคนอื่นไม่ยอมจากไปไหน และแบบนี้ใครมันจะทนได้
故にわらわも仕方なく
ข้าเลยจำใจต้องจัดตั้งกลุ่มคนสนใจว่าประดิษฐ์เพื่อสอนให้ทุกคนนำทำว่าวด้วยตัวเองยังไงล่ะ
手作りタコ教室を開くことにした。わらわ自らタコの作り方を教えるのだ。
おお、
โอ้
誰が参加するんだ？
มีใครเข้าร่วมบ้างอ่ะ
宗玉、神格、
ก็
関、陽よだ。
ชูยูเฉินเฮ่อ การยู แล้วก็เหยาๆน่ะ
おお、
โอ้ คนเยอะจังเลย
たくさん来るんだな。
大会に参加するだけなら既製品のタコを買えばいいのに。
แต่ว่านะ เซียนยุน คุณก็คงเป็นคนดีเหมือนกันนั่นเอ้ยคุณก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย
カン、お前いいやつ
แค่อยากเข้าร่วมการแข่งขันก็แค่ซื้อว่าวสำเร็จรูปก็สิ้นเรื่องแล้วแท้ๆ
だな。
<laughs> กลไกอุปกรณ์ยกแนวตั้งอะไรนั่น
何がマシナリー式フローティング装置だ。
ก็อีแค่กลไกหยาบๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเท่านั้นแหละ
あんなもの、人間たちが作った粗末な装置に過ぎぬ。
<laughs>
わらわはかれこれ1000年以上仕掛けの術を研究してきた。
วิชากลไกที่ข้าศึกษามานับพันปีนั้น อย่าให้เราพูดถึงแหล่งที่มาของพลังเซียนเหล่านั้นเลย
戦力を原動力としている点は置いていとして、
มาว่าแค่เรื่องโครงสร้างกลไกที่ข้าสร้างขึ้นดีกว่า
その中身に着目すると、
<laughs> ไพมอนจี้จุดทีพูดยาวเลยทีนี้
素材は竹のような軽さと
โครงสร้างนะประกอบด้วยวัสดุที่เบามือ
鉄のような硬さを持っており、空に放てば
โครงสร้างนั้นนะประกอบด้วยวัสดุที่เบาเหมือนไม้ไผ่และแข็งแรงพอๆกับเหล็ก
風の力で千里先まで飛ぶ。その構造は六穴十二道を巡り、
เมื่อขึ้นสู่ฟ้าจะอาศัยสายลมลอยได้หลายพันลี้ หลายพันลี้ นอกจากนี้วิธียังสร้างยังมีจุดตัดกันเป็น6 จุด 12 เส้น
まあよい。
<coughs> ช่างเถอะ
お前たちに話しても理解できぬだろう。
ต่อให้อธิบายให้พวกเจ้าฟังพวกเจ้าคงไม่เข้าใจหรอก
話すだけ無駄であったな。
เปลืองน้ำลายข้าไปเปล่า
めちゃくちゃ喋ってたくせに、
ๆพูดซะคล่องปากคล่องคอเลยเนาะ อย่างกับว่าอัดอั้นมานานเนี่ย
ずーっと我慢してたんだろうな。
え、お前たちは参加するのか。
<laughs> ก็ สรุปพวกเจ้าจะมาด้วยไหมล่ะ
え？
เออ
ああ、
อ๋อ
ずーっとオイラたちのことを教室に誘ってくれてたのか？
ที่แท้ก็กำลังชวนพวกเราหรอกเหรอเนี่ย สนใจฮะ
よかろう。
ก็ดีนี่
材料を用意する必要はない。
พวกเจ้าไม่ต้องเตรียมวัสดุอะไรหรอก
わらわがすべて揃えておく。
เดี๋ยวข้าจัดให้เอง อ้าว อยากให้เราเป็นคนรับรางวัลเหรอคะแม่ อุ๊ย แม่ดูชอบเราเนาะ เคยเห็นเขาพูดกันอยู่นี่ว่า แม่ชมเราไม่ขาดปาก นี่เราเป็นลูกรักล่ะ
では、あさっての午後、
อีก 2 วันแล้วกันเนาะ
奥蔵山で待っておるぞ。
เจอกันที่ภูเขาโอคานตอนเที่ยงนะ
カン、帰るのか？
เซียนยุนจะไปแล้วเหรอ
あんな大きな木箱、
กล่องไม้ใบใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องจ้างคนคุ้มกันส่งเหรอ
少々雇わなくて大丈夫かよ。
นี่อย่าดูถูกพลังเซียนนะ <laughs> ดูถูกพลังเซียนเหรอเราอะไพมอน
少子、
น่าขัน
わらわにかかれば移動など自由自在。
ตัวข้าเป็นเซียนไปไหนมาไหนด้วยตัวเองตลอด ไม่จำเป็นต้องพึ่งผู้อื่นหรอก
他人の手を頼る必要などない。
<laughs> นั่นไง ลอยแล้วน่ะ
え？
ว้า
この箱
กล่องใบนี้
飛べるのか？
ว้าลอยได้ด้วยอ่ะ
どうなってんだ？
ทำไมถึงมีสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ด้วยล่ะ สิ่งประดิษฐ์แบบนี้ด้วยล่ะ
その名も
สิ่งนี้ชื่อว่า
誘爆運搬神器。
กลไกขนย้ายมหัศจรรย์ยังไงล่ะ <laughs> เดินหันหลังแบบเท่ๆแล้วค่อยพูดด้วยนะ
おお、
โอ้โห เขาดูภาคภูมิใจจังเลยนะนั่น
すっごいどやってるな。
<laughs>
あいつ、
ท่าทางการเดินของเขาสง่าผ่าเผยมากเลยนะเนี่ย
意気揚々と歩いてるけど、
แต่คนรอบข้างกลับมองแบบแปลก
周りの人はみんな変な目で見てるぞ。
ๆ
まあいいか。
ไม่สนใจละ <laughs>
ちなみに、
นี่อีเธอ
あいつの箱の中には
ฉันจะบอกอะไรให้นะกล่องใบนั้นอ่ะของเขามีอุปกรณ์กลไกไม่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
マシナリー式なんとか装置ってのがたくさんあったぜ。
เดี๋ยวก่อนม่อน ม่อนแอบดูเหรอทำไมม่อนเป็นคนแบบนี้ได้ปะตีตูดเลย
あ、別に
ฉันไม่ได้แอบดูนะ
盗み見たわけじゃないよ。
ฉันบินไม่มั่นคงก็เลยเผลอชนเข้ากับผ้าคลุมด้านบนน่ะ
飛んでる時にちょっとふらついて、うっかり上にかけてあった布に触れちゃってさ。
ถามจริงไหมม่อน จริงๆเหรอ
そしたら中のものまで一緒に落ちそうになって、
ขนาดของที่อยู่ด้านในก็สะเทือน จนเกือบจะถลายออกมาแน่ฉันอุตส่าห์ช่วยพยุงไว้เลยนะ
オイラが足指をキャッチしてやったんだ。
เฮ้อเธอเนี่ยนะ
あいつって
ก็ผู้หญิงคนนั้นไม่เคยทิ้งศักดิ์ศรีเลยจริงๆอ่ะ
すごく世間体を気にしてるよな。口では装置のことをあーだこーだ言いながら、
ปากก็บอกว่ากลไกหยาบๆแต่จริงๆแล้วคนอยากจะซื้อกลับไปแกะดูว่าข้างในมีอะไรแน่ๆเลย
持ち帰って中に何が入ってるのか見ようとしてるぜ、絶対。
ก็ดูเป็นตัวเขาดีนะ
おう、そうだな。
แต่ก็เห็นแก่ความรู้สึกของเขาอะแล้วก็ควรแกล้งทำเป็นไม่รู้ละกันเนอะ
あいつの気持ちも汲んでやって、オイラたちは知らないふりをしておこうぜ。これが年長者を敬う時にふさわしい態度ってやつだろ。
แบบนี้ใช่ไหมล่ะที่เขาเรียกว่ารู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่อะ <laughs> น่าจะแบบนั้นแหละนะ quest สำเร็จแล้ว